ตั้งใจรับพรกันนะ หลับตาเบาๆ ตามระลึกนึกถึงบุญบารมีความดีทั้งหลาย ที่เราได้สั่งสมมาจนถึงวันนี้ แผ่นดินรูปใบบัวนี้ เป็นแผ่นดินแห่งความศักดิ์สิทธิ์ ใครคนหนึ่งเคยฝันในฝันเล่าให้ฟังว่า ในอดีตกาลอันยาวนานครั้งที่พระเดชพระคุณหลวงปู่เกิดเป็นพระราชา สถานที่แห่งนี้คือที่บำเพ็ญทานบารมีของท่าน เป็นโรงทาน ที่ท่านได้ใช้บำเพ็ญ มหาทานบารมี ย้อนไป 134 ปีที่ผ่านมา เป็นสถานที่ที่ท่านเกิดด้วยกายเนื้อ เพื่อ มาปราบมาร จนมาถึงวันนี้ วันที่ลูกหลาน ที่มีสายบุญกับท่าน แม้จะอยู่ไกลแสนไกลแค่ไหนก็เดินทาง มาบำเพ็ญมหาทานบารมี เพื่อเดินตามรอยบาทของท่าน ในวันนี้ให้เรานึกน้อมท่านไว้ในใจของเรา ให้ท่านได้ใช้กายหยาบของเรา บำเพ็ญมหาทานบารมี เพื่อเป็นมหาสมบัติใหญ่ให้เราติดตามติด มีสายบุญกับท่าน สร้างบารมีไปทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม คณะสงฆ์จะได้พร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย พระอรหันตเจ้าทั้งปวง บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญพระผู้ปราบมาร บารมีธรรมของหลวงพ่อธรรมชโย บารมีธรรมของหลวงพ่อทัตตชีโว และ บารมีธรรมของผู้ใหญ่อาจารย์มหารัตนอุบาสิกาอาจารย์โกนกยุง ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านี้จงประมวลกันเข้าให้เป็นตบะเดชะภรวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องรักษา ให้ท่านทานะบริทั้งหลาย จงเป็นผู้ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย อุปัตถวันตรายใดๆจะได้มาพ้องผ่านให้มีแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยืนนานในร่มเงาของพระพุทธศาสนา ให้ถึงพร้อมด้วยที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานและวิชาธรรมกาย ติดตามหลวงปู่ท่านสร้างบารมีไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่ง ถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุ
น้อมบุญนี้บูชาธรรมแก่พระเดชพระคุณหลวงปู่ รวมทั้งบุปการี ทุกท่านนะ